โรงเรียนบ้านนายม ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่ตั้ง หมู่ที่ หก ตำบลนายม อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ มีเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ สาม งาน แปดสิบห้า ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการได้แก่ บ้านนายม หมู่ที่ ห้า และหมู่ที่ หก บ้านนาลือ หมู่ที่ สอง และบ้านนาอุดม หมู่ที่ สาม ตำบลนายม เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนในโรงเรียนทั้งสิ้น รวม หนึ่งร้อยสิบสาม คน มีนักเรียนชั้นอนุบาล ยี่สิบสี่ คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน แปดสิบเก้า คน ปัจจุบันมีข้าราชการครู เก้า คน และธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยนางสุรีพรศรีบู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายม จากการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล พบว่าไม่มีนักเรียนที่ติดสารเสพติดและอบายมุข และไม่มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ดังนั้นจึงมีนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการให้ความรู้ด้านยาเสพติดแก่นักเรียนเป็นประจำอยู่เสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนบ้านนายม ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สี่ต้อง สองไม่ สู่การปฏิบัติในระดับโรงเรียน อีกทั้งได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง การดำเนินงานตามมาตรการด้านการป้องกัน มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จึงจัดห้องเรียนสีขาวจำนวน สาม ห้อง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินในระดับดีเด่น มีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการ สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการดำเนินงานตามนโยบาย จัดสภาพแวดล้อมให้เป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งมีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ส่งเสริมให้นักเรียนและชุมชน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง การดำเนินงานตามมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านนายม ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคน มีการใช้การคัดกรองนักเรียนทุกชั้นเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนอยู่ในกลุ่มปกติร้อยละ หนึ่งร้อย มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาทัส ภาคเรียนที่ หนึ่ง รายงานครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่ สอง รายงานครบ หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การดำเนินงานตามมาตรการด้านการค้นหาของโรงเรียนบ้านนายม ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม การดำเนินงานมาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ หน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยมีกระบวนการดำเนินงานด้านการรักษา เป็นไปตามขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูที่ปรึกษา ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่า ไม่มีนักเรียนเข้าข่ายกลุ่มเสพและกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนบ้านนายม ได้จัดกิจกรรมจิตสังคมบำบัด เพื่อปลูกฝังให้มีจิตสำนึกรักตนเอง เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น เช่น จิตอาสาทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ด้วยความสมัครใจ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน การศึกษาสื่อ ไอ ซี ที กิจกรรมห้องสมุด อีกทั้งยังมีการดำเนินงานด้านการให้คำปรึกษาในสถานศึกษา เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด ในกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง มีการจัดตั้งคลินิกเสมาจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ สภาพปัญหา พฤติกรรมนักเรียน ประสานตรวจสอบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนบ้านนายม เป็นโรงเรียนสีขาวที่ปลอดสารเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ การดำเนินงานมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านนายม ดำเนินงานตู้แดงเสมารักษ์ จัดทำขึ้นเพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข เพื่อดำเนินกิจกรรมในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนผู้ปกครองและประชาชน สามารถดำเนินการร้องเรียนเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน ผ่านทางช่องทางดังนี้ ผ่านทางโรงเรียนโดยตรง ณ โรงเรียนบ้านนายม ผ่านทางจดหมาย จากหน้าซองถึงโรงเรียนบ้านนายม ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก และผ่านทางไลน์ โรงเรียนบ้านนายม ดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ โดยมีคุณครูนิพนธ์ลายทอง ผู้รับผิดชอบให้คำปรึกษาแก่นักเรียน นักเรียนสามารถขอคำปรึกษาจากคุณครูที่ปรึกษา โดยการเขียนปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเอง หรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อน สามารถเขียนข้อความที่เกิดขึ้นกับเพื่อน เพื่อนำมาใส่ตู้แดงเสมารักษ์ โดยข้อมูลจะถูกเก็บเป็นความลับ และคุณครูที่ปรึกษาจะหาแนวทางในการให้คำแนะนำ คำปรึกษาแก่นักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการทำบันทึกข้อมูล เพื่อจัดเก็บเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้อย่างถูกวิธี ห้า การดำเนินงานมาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านนายม ได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยการดำเนินงานด้วยระบบการบริหารจัดการ ดังนี้ กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งการดำเนินงานยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียนบริหารแบบมีส่วนร่วม กับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน อาทิเช่น การร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายม การให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด สถานีตำรวจภูธรตำบลน้ำปลีก และโรงเรียนในเครือข่าย เพื่อกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัด โดยไม่เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐานในการนำไปสู่ความยั่งยืนของการแก้ปัญหา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ การดำเนินงานจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน และมีห้องปฏิบัติการ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีสภานักเรียน ครู และนักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่นักเรียน สร้างเครือข่าย สร้างความเข้มแข็งให้โรงเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านนายมร่วมกับสถานศึกษาในเครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้ดำเนินการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับกลุ่มภาคีเครือข่าย สถานีตำรวจภูธรน้ำปลีก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายม เทศบาลตำบลนายม เมื่อเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านนายม ได้ปรับพฤติกรรมนักเรียน และได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ครูประจำชั้นจะเริ่มดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการให้นักเรียนในห้องเรียน เลือกตั้งหัวหน้าห้อง รองหัวหน้าฝ่ายต่างๆ เช่น หัวหน้าฝ่ายการเรียน รองหัวหน้าฝ่ายการงาน รองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม รองนักเรียน จะนำทั้งสี่ฝ่าย พร้อมทั้งคติพจน์ประจำห้องเรียน ให้นักเรียนได้รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง พร้อมทั้งการบันทึกการปฏิบัติงาน และจัดทำข้อมูล ห้องเรียนสีขาว ไว้ที่บอร์ดภายในห้องเรียน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวของโรงเรียนบ้านนายม โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาสถานศึกษาปลอดภัยไร้ยาเสพติด พิชิตอบายมุข ด้วยโมเดลการทำงาน ตามแนวทางใช้เทคนิคการบริหารงานแบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นแนวทางในการพัฒนางาน หรือพัฒนาองค์กร ให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน การดำเนินงานเป็นไปอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ยึดเป็นแนวทางในการพัฒนานักเรียน ให้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เคนายมโมเดล ในการบริหารจัดการ จากการทำงาน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล และมีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์อย่างต่อเนื่อง ดังนี้ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัล โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านนายม ได้ผ่านการประเมินโรงเรียนปลอดบุหรี่ ตามโครงการควบคุมการบริโภคยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จังหวัดอำนาจเจริญ โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายม ได้รับรางวัลผู้มีนวัตกรรมดีเด่น ในการขับเคลื่อนนโยบายสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมกันทางการศึกษาทุกช่วงวัย ของกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก